เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะวันนี้โรงพักหาดใหญ่ได้มีการแถลงข่าวนะคะหลังจากทลายเครือข่ายค้าเฮโรอีนข้ามชาติไทยเมียนมาค่ะซึ่งเป็นล็อตใหญ่ในพื้นที่นะคะยึดเฮโรอีนได้หนักกว่า สี่สิบ กิโลกรัมมูลค่า สิบหก ล้านบาทพร้อมผู้ต้องหา สาม คนโดย สอง ใน สาม พบว่าเป็นพี่น้องกัน โดยที่โรงพักหาดใหญ่นะคะวันนี้ได้มีการแถลงข่าวการจับกลุ่มเฮโรอีนล็อตใหญ่ล็อตแรกของปีนี้จำนวนทั้งสิ้น แปดสิบสี่ ถุงถุงละ ห้าร้อย กรัมรวมน้ำหนักทั้งสิ้น สี่สิบสอง กิโลกรัมมูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาทหลังจากถูกชุดจับกลุ่มนะคะวางแผนล่อซื้อและขยายผลพร้อมผู้ต้องหาได้จำนวน สาม รายประกอบด้วยนายอาซีคามิโดยหรือว่านายซีอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะซึ่งเป็นเจ้าของเฮโรอีนนายฟาริดคามิโดยหรือว่าริดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีน้องชายซึ่งภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาและก็นายธรรมศักดิ์ทองคำหรือนายอูนอายุ ยี่สิบห้า ปีที่เป็นลูกน้องทำหน้าที่เป็นคนส่งเฮโรอีนให้กับลูกค้า โดยเบื้องหลังของการจับกุมเฮโรอีนล็อตใหญ่นี้เริ่มจากนายธรรมศักดิ์ค่ะมีการเสนอขายเฮโรอีนให้กับสายนะคะครั้งละ หนึ่ง กิโลกรัมซื้อขายกันในราคากิโลกรัมละ สี่แสน บาทค่ะ เจ้าที่จะได้มีการวางแผนส่งสายเข้าล่อซื้อเฮโรอีนน้ำหนัก ยี่สิบห้า กรัมและก็มีการนัดส่งของกันที่หน้าโรงเรียนจนะชนูปถัมภ์ค่ะและจากการสอบสวนนายธรรมศักดิ์ให้การซัดทอดว่าตัวเองเป็นเพียงคนส่งเฮโรอีนส่วนเจ้าของที่แท้จริงเป็นเอเย่นใหญ่คือนายอาซีและก็นายฟาริดสองพี่น้องและก็ยังมีเฮโรอีนอีกจำนวนมากที่รอส่งขายเจ้าที่จึงได้มีการขยายผลเข้าตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแต่พบเพียงนายฟาริดพร้อมเฮโรอีนนะคะหนัก สี่สิบสอง กิโลกรัมที่ซุกซ่อนไว้ในบ้านส่วนนายอาซีพี่ชายเจ้าที่ทราบว่าพักอยู่ในพื้นที่และก็ปรากฏว่าเมื่อมีการจับกุมน้องชายไว้ตัวทันค่ะหลบหนีไปได้เพราะรู้ข่าวน้องชายและก็ลูกน้องถูกจับแต่ท้ายที่สุดนายอาซีก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับทางเจ้าที่แต่โดยดีเพราะสงสารน้องชายโดยรับว่าเฮโรอีนทั้งหมดเป็นของตัวเองเพียงคนเดียวนำมาฝากไว้ให้น้องชายช่วยดูแลและขายให้เผื่อมีลูกค้าสั่งเพิ่มและจากการสอบสวนทราบว่าเฮโรอีนชุดนี้เป็นของนายทุนใหญ่ชื่อนายบ่าวไม่ทราบชื่อจริงอยู่ฝั่งประเทศเมียนมาเจ้าที่ได้มีการวางแผนจับกลุ่มโดยให้นายฟาริดติดต่อไปหาซึ่งทีแรกก็ติดต่อไม่ได้ค่ะและนายบ่าวได้เสนอติดสินบนเจ้าที่จำนวน เก้าแสน บาทเพื่อขอคืนเฮโรอีนครึ่งหนึ่งพร้อมกับปล่อยตัวเจ้าที่ก็ทำทีตกลงนายบ่าวจึงโอนเงินจำนวน เก้าแสน บาทผ่านบัญชีของสายพร้อมกับแสดงการคืนเฮโรอีนและก็ปล่อยตัวสองพี่น้องเพื่อให้นายบ่าวดูแต่ปรากฏว่าผิดแผนค่ะเพราะนายซีไม่สามารถส่งภาพไปให้นายบ่าวที่เป็นนายทุนใหญ่ดูได้จนนายบ่าวระแวงตัดสายไปเพราะกลัวว่าจะถูกจับกุมและไม่สามารถติดต่อได้ในที่สุดค่ะ